สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งในองค์พระเยซูคริสต์ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการพลังแห่งพระวจนะ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้ามีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับชีวิตคริสเตียนพระวจนะเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณและพระวจนะของพระเจ้ายังเป็นคำสัญญาของพระเจ้าที่มาถึงบรรดาผู้ที่เชื่อที่เป็นลูกของพระองค์และพระวจนะของพระเจ้าพร้อมจะเข้าไปเสริมกำลังชูใจให้กับพี่น้องวันนี้พระวจนะที่ผมอยากจะแบ่งปันมีชื่อเรื่องว่ามอบไม่ใช่แบก พี่น้องทางบ้านครับมอบไม่ใช่แบกมีทั้งหมด3ประการเราจะมาดูประการที่1ด้วยกัน ประการที่1ก็คือมอบงาน พี่น้องทางบ้านครับ มอบงานไม่ใช่แบกงาน อยู่ในสุภาษิตบทที่16 1-3 สุภาษิตบทที่16 1-3 แผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า ทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็บริสุทธิ์ในสายตาของเขาแต่พระเจ้าทรงชั่งจิตใจ จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้ พี่น้องครับพระวจนะตอนนี้ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าแผนงานดวงความคิดเป็นของมนุษย์ พี่น้องครับพระเจ้าไม่ปฏิเสธที่เราจะคิดวางแผนในการทำงานแต่อย่าลืมว่าคำตอบของทุกสิ่งมาจากพระเจ้านั้นทุกแผนงานของเราเราต้องเข้ามาทูลถามพระเจ้าทูลขอการทรงนำจากพระเจ้าเพราะเราต้องตระหนักว่าคำตอบ ของลิ้นมาจากพระเจ้าความสำเร็จมาจากพระเจ้าและพระวจนะบอกทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็บริสุทธิ์ในสายตาของเขาแต่พระเจ้าทรงชั่งจิตใจ นั้นการที่เราจะเลือกทำสิ่งต่างๆเราต้องถามใจของเราเองว่าพระเจ้านำเราหรือไม่และข้อที่3ได้กล่าวเอาไว้ต่อบอกว่าจงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้พระเจ้าสั่งให้เรามอบงานของเราไว้กับพระเจ้าเมื่อเรามอบแผนงานของเราไว้กับพระเจ้าพระองค์จะสถาปนาให้สำเร็จ พระองค์จะสถาปนาไว้ พี่น้องครับพระองค์จะดูแลงานที่เรามอบและฝากไว้กับพระองค์พระองค์จะไม่ละเลยเมื่อเรามอบงานของเราไว้กับพระองค์การมอบงานไม่ได้หมายความว่าเราละทิ้งงานเราไม่รับผิดชอบงานเราทำอย่างเต็มที่ทำอย่างดีเลิศแล้วก็มอบให้กับพระเจ้ามอบงานนั้นให้กับพระองค์และแผนงานของเราพระองค์จะทรงสถาปนาให้สำเร็จ นี่คือมอบงานประการที่2ครับมอบภาระ พี่น้องครับมอบภาระไม่ใช่แบกภาระ ในสดุดีบทที่55ข้อ22สดุดีบทที่55ข้อ22จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลยพี่น้องครับ พระเจ้าสั่งว่าจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า ภาระคืออะไรครับภาระก็คือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็คือค่าใช้จ่ายประจำเดือนอาจจะเป็นค่าผ่อนบ้านหรือค่าผ่อนรถหรือค่าต่างๆนานาก็ตามหรืออาจจะเป็นค่าเทอมลูกพระองค์ไม่ต้องการให้เราแบกภาระแต่พระองค์ต้องการให้เรามอบภาระของเราไว้กับพระเจ้าเมื่อเรามอบอะไรจะเกิดขึ้นพระวจนะในข้อตอนกลางกล่าวเอาไว้ว่าและพระองค์จะค้ำจุนท่านพระองค์จะดูแลชีวิตของเราพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราพระองค์จะค้ำจุนเราพระองค์จะดูแลชีวิตของเราไม่เพียงแค่ดูแลพระองค์ได้ตรัสต่อไปว่าพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนพี่น้องครับคนชอบธรรมจะไม่คลอนแคลนคนชอบธรรมจะมอบงานไว้กับพระเจ้าจะไม่แบกงานชีวิตของท่านจะไม่คลอนแคลนพระองค์จะค้ำจุนท่านพระองค์จะเป็นความอุปถัมภ์พระองค์จะดูแลชีวิตของพี่น้องพี่น้องครับมอบภาระไม่ใช่แบกภาระ ประการที่3ครับ มอบทางพี่น้องทางบ้านครับมอบทางในสดุดีบทที่37ข้อที่5สดุดีบทที่37ข้อที่5จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พี่น้องครับเมื่อเรามอบทางของเราไว้กับพระเจ้าเมื่อเราวางใจพระองค์พระองค์จะทำให้วิถีทางของเราสำเร็จ วิถีทางแห่งชีวิตเราจะไม่ล้มเหลวพี่น้องครับให้เรามอบทางให้เรายอมรับรู้พระเจ้าในทุกทางให้เรามั่นใจว่าพระเจ้านำหน้าเราอยู่พระองค์อยู่เคียงข้างพระองค์มองเห็นทั้งหมดแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเส้นทางพระองค์อยากให้เรามอบทางเดินชีวิตของเราไว้กับพระองค์ไม่เพียงแค่มอบแต่พระองค์อยากให้เราวางใจพระองค์สุดใจด้วยเมื่อเรามอบเมื่อเราวางอะไรจะเกิดขึ้นครับพระองค์จะทำให้สำเร็จ สิ่งที่เรามอบสิ่งที่เราวางใจพระองค์จะทำให้สำเร็จพี่น้องครับให้เรามอบทุกสิ่งไว้กับพระเจ้ามอบอะไรบ้างล่ะครับมอบงานมอบภาระและก็มอบทางท้ายสุดนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับพี่น้องที่จะมีกำลังในการก้าวเดินไปกับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้เรามีการอธิษฐานตอบสนองพระวจนะร่วมกันพระบิดาในสวรรค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่เปิดเผยสำแดงน้ำพระทัยให้เราเข้าใจว่าพระองค์ประสงค์จะให้เรามอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์เมื่อเรามอบเมื่อเราวางใจทุกสิ่งพระองค์จะทำให้สำเร็จอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ